สวัสดีค่ะวันนี้พี่อ้อมจะมาสอนพับจรวดที่พับง่ายและร่อนดีอีกแบบหนึ่งนะคะเดี๋ยวเรามาดูวิธีการพับกันได้เลย มาดูวิธีการพับกันเลยนะคะอันดับแรกนะคะเราก็จะพับครึ่งกระดาษทางสั้นนะคะ นี่นะคะพับเข้ามาเลยแล้วจัดส่วนมุมของทั้งสองฝั่งให้ตรงกันนะคะ เมื่อตรงกันแล้วก็รีดได้เลย นี่นะคะแล้วก็กางออกนะคะแล้วก็จะได้เส้นแบ่งครึ่งกลางแล้วนะคะแล้วขั้นตอนต่อไปนะคะเราก็จะพับด้านล่างนะคะขึ้นมาค่ะ โดยให้ขอบกระดาษด้านล่างนะคะตรงกับเส้นแบ่งครึ่งกลางเมื่อกี้นะคะ แล้วรีดอีกหนึ่งรอบค่ะ นี่นะคะเมื่อได้แบบนี้แล้วนะคะเราก็จะพับส่วนนี้เข้ามาค่ะ นี่นะคะก็จะออกมาหน้าตาแบบนี้นะคะแล้วขั้นตอนต่อไปนะคะเราก็จะพับด้านข้างนะคะโดยให้ขอบส่วนนี้นะคะ ตรงกับเส้นด้านในนี้นะคะ นะคะพับเข้ามาเลย นี่นะคะก็จะออกมาเป็นรูปทรงสามเหลี่ยมแบบนี้นะคะอีกข้างหนึ่งก็ทำเหมือนกันเลย
ยาวไปยาวไป
นี่นะคะก็จะออกมาหน้าตาแบบนี้นะคะแล้วขั้นตอนต่อไปนะคะเราก็จะพับด้านบนนะคะลงมานะคะโดยให้ขอบด้านบนนะคะตรงกับขอบส่วนนี้นะคะ นะคะพับลงมาเลย นี่นะคะก็จะออกมาหน้าตาแบบนี้นะคะแล้วขั้นตอนต่อไปนะคะเราก็ทำการพับครึ่งได้เลยนะคะ นี่นะคะโดยที่เราจะจัดส่วนปีกด้านบนนี้นะคะให้ตรงกันก่อนนะคะ แล้วรีดด้านล่างได้เลยค่ะ นะคะส่วนนี้กระดาษค่อนข้างจะหนานะคะแล้วก็ใช้มือบีบช่วยนะคะ แบบนี้นะคะแล้วขั้นตอนต่อไปนะคะเราก็จะทำการพับปีกนะคะโดยที่จะพับเป็นเส้นตรงแบบนี้นะคะให้ขอบด้านล่างนะคะเหลือประมาณ2เซนนะคะ แล้วพับปีกอีกข้างหนึ่งเลย นะคะจัดปีกทั้งสองฝั่งให้ตรงกันนะคะ แล้วรีดได้เลย ส่วนหัวนะคะ กระดาษค่อนข้างจะหนานะคะ แล้วก็ใช้มือบีบช่วยอีกหนึ่งรอบนะคะ ก็จะออกมาหน้าตาแบบนี้นะคะ แล้วขั้นตอนต่อไปนะคะ เราก็จะทำการพับปีกนะคะ ขึ้นข้างละ1เซนนะคะ นี่นะคะ แล้วก็พลิกมาพับอีกข้างหนึ่งเลย เราจัดให้ตั้งฉากแบบนี้นะคะ เดี๋ยวเรามากางออกดูพร้อมกันเลย ก็จะออกมาหน้าตาแบบนี้นะคะ แล้วขั้นตอนสุดท้ายนะคะ เราก็จะทำการพับส่วนหางนะคะ โดยที่เราจะพับเป็นมุมสามเหลี่ยมแบบนี้ก่อนนะคะ แบบนี้นะคะ แล้วกางออกค่ะ นี่นะคะ แล้วเราก็จะดันขึ้นตามรอยที่เรารีดไว้เลยนะคะ นี่นะคะ ก็จะเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะจรวดที่พับง่ายนะคะ แต่ว่าร่อนดีนะคะ วิธีการพับก็ไม่ยากเลย น้องๆก็ลองนำไปทำดูนะคะสำหรับวิดีโอนี้ก็จบเพียงเท่านี้ สวัสดีค่ะ
สวดสวด